สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปี๊ยกนี่แหละครับ เอาพ้อกันวันที่ 23 เมษายนนะครับ 2565 ครับ เอาพ้อกันตอนเที่ยง แดดฮ้อนๆ ครับ โอ้ย ฮ้อนหลาย เอาท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยเฮาเนาะครับเนาะ คือสิบ่ว่าซ้าปานใดดอก คือสิบ่ซ้าปานใดครับ ปีใหม่ไทยเฮานะครับ สงกรานต์นะครับเด้อ เอาขอบคุณหลายๆ FC ผู้ติดตามบ่ถิ่มบ่ปาพ่อใหญ่เปี๊ยก เอามื้อนี้ครับพ่อใหญ่เปี๊ยกสิมานำเสนอรถไถน้อยจ้าวแรดดงนี่มันปรับไฮ่ปรับนาได้บ่นะครับ ผมสิพามาเบิ่งครับ แต่ว่าบ่ได้ไถเบิ่งเลยครับ เพราะว่าบ่มีตากล้องสำรองนะครับ เอาเป็นหยังค่อยปรับพื้นที่ไฮ่ที่นา ก็เพราะว่าหนึ่ง น้ำมันสิได้ทั่วถึงครับ สอง ข้าวมันก็สิได้สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ประหยัดปุ๋ยครับ เอาหลักการนะครับ ผมสิพาเบิ่งครับนะ มื้อนี้ผมมารับจ้างครับ รับจ้างปรับนา ปรับพื้นที่นาให้พี่น้องครับ 12 ไร่ ผมก็รับประมาณ 7,500 นี่แหละครับ นะครับ ย้อนว่าทุกข์ยากล่ะค่อยได้มาหารับจ้างเพิ่นครับ เอาครับ ไฮ่นี่เป็นไฮ่สุดท้ายแล้วเด้อครับเด้อ นี่ผมก็เลยถ่ายทำให้เบิ่งนะครับ เอาผมมาเบิ่ง ซุมแล้วแล้วครับนี่ คืออันบ่เพียงครับ มันบ่เสมอ ผมก็บ่เอาเงินครับ นะครับ เจ้าภาพติได้นะครับ แนะนำได้ อันนี้แล้วล่ะครับนี่ แล้วก็ไปทางพุ้นครับ แล้วเบิดแล้วครับพุ้นน่ะ แล้วเบิดแล้วครับ นะครับ เหลือไฮ่เดียวนี่แหละครับ นี่ใกล้ๆ กันนี่ก็แล้วแล้ว แล้วมื้อเช้านี่ครับ ผมก็เลยฟ้าวว่าสิให้มันแล้ว ประมาณบ่าย 2 นี่แหละครับ แดดก็ฮ้อนหลายครับ ฮ้อนอีหลี ดินก็แข็งๆ ครับเนี่ยนะครับ แต่ว่ารถไถน้อยจ้าวแรดดงนี่ก็เฮ็ดได้ครับ นะครับ นะ นี่แล้วล่ะครับ แล้วมื้อเช้านี่นะครับ ผมก็เลยนั่งพักผ่อน เอาขั้นตอนการปรับพื้นที่นาเฮ็ดจั่งใดครับ นี่ครับ ให้ตอนแรกให้เฮานั่ง ให้เฮาย่างสำรวจก่อนครับว่าหม่องใดมันสูงในพื้นที่นาพื้นนั่นนะครับ แปลงนั่นนะ หม่องใดมันสูง ให้เฮาเอาผานหลังครับ นี่ ให้เฮาเอาผานหลังนี่ไถก่อนครับ ผานหลังไถก่อน หม่องใดสูงก็ไปหาไถเบิดล่ะครับ นี่ครับ พอไถแล้วแล้วนะครับ พอไถแล้วแล้ว เฮาก็ไถกองไว้ครับ นี่ นี่ครับ ไถกองไว้นะ ไถกองไว้ บาดนี้หม่องใดหม่องต่ำบาดนี้ นี่ครับ แม่นร่องกลางนี่แม่นเบิดครับนี่ นี่ครับ ร่องกลางนี่แม่นเบิดเลยครับ นี่ เฮาสิได้ไถทั้งข้างที่มันสูงนะครับ มาใส่หม่องร่องกลางให้เพิ่นนะครับ นะ แล้วบาดนี้น้ำน้อยๆ มันก็สิพอดีนะครับ บ่ได้เปลืองน้ำนะครับ นั่นนะครับ นี่หม่องนี้แฮงคักนี่ครับ นี่ครับ นี่แถวบริเวณนี่ ว่ามันเป็นคืบพุ้นละครับนี่ มันต่ำหลายครับ นะ เพิ่นไปเก็บผมไถนาผมอยู่ วันเพิ่นเลยว่า พ่อใหญ่เปียกไปปราบนาให้แหน่ รถใหญ่ก็เฮ็ดบ่ถืกใจคือยังรถน้อยเจ้าไว้ว่าซั่น เอ้า แต่ว่าผมบ่รับรองเด้อ แต่ว่าผมก็สิเฮ็ดส่ำผมเฮ็ดของผมหั่นละ ผมก็เลยว่าจั่งซี้ เอาไปเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ เอาเท่าใด ผมก็เลยว่า 7,500 สิบ่เอาเงินพุ้นละ อันบ่เพียง เขาก็เลยพอใจครับ นี่ครับ นี่ จากนั้นเฮาก็ไถครับ เฮารู้จักหม่องสูงแล้ว ก็คือเอาผานหลังไถก่อนครับ หม่องใดสูงนี่ เอาผานหลังไถก่อนนะครับ จากนั้นเฮาก็เอาผานใบดันดินนาครับ ไถเป็นกองไว้ นี่ครับ ไถแล้วแม่นบ่ครับนี่ เอาผานหลังไถแล้วก็เอาใบดันดินนาไถเป็นกองครับ นี่ กองมารวมไว้นะครับ นี่ จากนั้นก็เอาใบดันดินนานี่ครับนี่ ไถไปใส่หม่องต่ำครับ ไถไปใส่หม่องต่ำนะครับ นี่แหละครับ แม่นเบิดนี่หม่องต่ำนะ จากนั้นเฮาก็เกลี่ย เกลี่ยให้มันเสมอ ให้มันเพียงได้ระดับครับ ระดับสายตาเฮานี่ล่ะ บ่ถึงกับระดับน้ำดอกครับ นะครับ โอ้ ฮ้อนหลายดินกะแก่นครับ เงือดอยู่ครับ รถไถน้อยเฮ็ดได้คือรถไถใหญ่ล่ะครับ นะ รถไถน้อยจ้าวแรดดงนะครับ นะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ อีพ่อใหญ่หลองที่เฮ็ดให้นะครับ ได้มารับจ้างรับบายนะครับ ย้อนว่าทุกข์ว่ายากล่ะครับ เอา ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ เอฟซี ผู้ติดตาม 54,000 หรอครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้กำลังใจพ่อใหญ่เปี๊ยก บ่ได้จัดรายการโดนแล้วครับ เอา ขอขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณเด้อครับเด้อ ให้ติดตามพ่อใหญ่เปี๊ยกตลอดไปเด้อครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ จากพ่อใหญ่เปี๊ยกครับ